สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยขอนำแฟนมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมวยไทยเจ็ดสีแข่งขันกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเริ่มแข่งขันกันในเวลาบ่ายสองครึ่งแล้วก็จะถ่ายทอดสดให้แฟนมวยได้ลุ้นได้ชมได้เชียร์กันในเวลาบ่ายสองครึ่งทางช่องเจ็ดสีเช่นกัน ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรเจอกันกับศรีธนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ทัพหลวงมวยขอนแก่นซ้อมค่ายมวยเพชรเกียรติเพชรอายุ สิบเก้าสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเป็นประเภทจังหวะฝีมือเตะหนักต่อยแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้วงตีวงในนะครับปั้มตีดูแรงขวางแทงดี ล่าสุดนะครับชนะน็อกยกสองพนำโชคสอพลพัฒน์ที่ช่องเจ็ดสีแล้วก็ชนะน็อกยกสองดาวสยามสเดชะพันธ์แล้วก็แพ้น็อกยกสามลักแสนสุขสอทเหี่ยวบางแสนต่อยที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับเวทปกติ ส่วนทางด้านของศรีธนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวประเดิมไฟแรกที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับเป็นนักมวยจากสกลซ้อมซูจีบะหมี่เกี๊ยวอายุสิบแปดสูงร้อยเจ็ดสิบเป็นมวยรูปร่างโครงสร้างดีถนัดขวา ประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับเดินได้ถอยเป็นเตะขวาต่อยขวาแรงวงในมีกดแขน มีกดแขนเด้งตีนะครับขวางแทงยัดไส้นะครับมีหมัดมีศอกเสริมฟอร์มสดสี่ไฟหลังชนะรวดนะครับ ล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรศิวะเพชรพรหมคุณมวยไทยที่ศึกท่อน้ำไทยแล้วก็ชนะคะแนนสมิงเดชวรชาที่ศึกเพชรยินดีแล้วก็ชนะน็อกยกสี่ซุปเปอร์บอลเกียรติชัดชัยที่ศึกเพชรยินดีสำหรับคู่นี้นะครับกระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกันรูปร่างคู่ขี้สูสีนะครับมุมมองผมชอบที่เพชร ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรนะครับต้นต้นอันตรายอาวุธหนักคมทุกลูกลุ้นนับลุ้นน็อกได้จะเป็นฝ่ายเอาชนะศรีธนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวลุ้นนับลุ้นน็อกได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไปต่อกันที่คู่สองกันร้อยเก้าปอนด์หนึ่งสยามโสเดชะพันเจิญกับเพชรเดือดโกริตะมวยไทยหนึ่งสยามนักมวยจากจังหวัดตรังอายุสิบเก้าซ้อมโสเดชะพันสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรเป็นมวยซ้ายรูปร่างสูงยาวใหญ่เปิดเกมเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายวงในคีบค้ำแทงดีหมัดคมศอกคมฟอร์มสดนะครับชนะมาเจ็ดไฟต์รวดและก็มาแพ้นะครับในไฟต์ล่าสุดในการแพ้น็อกยกสี่ให้กับเพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยที่ศึกท่อน้ำไทยสิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบแปดต่อหนึ่งร้อยเก้าปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนอเล็กซิงมาวินที่ช่องเจ็ดสีต่อหนึ่งร้อยแปดปอนด์ ส่วนเพชรเดือดโกริตะมวยไทยนะครับนี่ก็ย้ายมาจากสายศึกกลุ่มพลังใหม่มาอยู่กับสายเกียรติเพชรนะครับต่อยไปแล้วไฟต์หนึ่งแพ้ไปไฟต์นี้ไฟต์ที่สองจะแจ้งเกิดได้หรือเปล่านะครับนักมวยจากชัยภูมิอายุร้อยหกสิบอายุ ยี่สิบเอ็ดนะครับสูงร้อยหกสิบหกซ้อมค่ายมวยเพชรเกียรติเพชรเป็นมวยเข่าอาวุธครบเครื่องมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับเตะหนักต่อยแรงแม่นคมนะครับวงในปั้มตีดีแข็งแรงหน้าเสือสภาพแวดล้อมดีล่าสุดแพ้คะแนนยอดกุมารรถสวยจ่าเจ็ดที่ช่องเจ็ดแล้วก็ชนะน็อกยกสามลักผู้หลวงเสาสมัยที่มวยไทยพลังใหม่แล้วก็แพ้คะแนนเพชรเมืองการโชว์ห้าประจักษ์ที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับต่อยอยู่ร้อยห้าปอนด์ สำหรับสัปดาห์ <coughs> สำหรับอาทิตย์นี้นะครับเจ้าเพชรเดือดเนี่ยมีรายการตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วก็คู่ชกถอนก็เลยเลื่อนมาต่อยอาทิตย์นี้นะครับมุมมองผมดูว่าเสียเปรียบนะครับเพราะว่า เพราะว่าต้องลดน้ำหนักสองครั้งนะครับน่าจะเป็นฝ่ายแพ้ให้กับหนึ่งสยามโสเดชะพันธ์ครับ และคู่ สาม ก่อนจะไปว่ากันฝากสปอนเซอร์ใจดีผู้สนับสนุนหลักของทางช่องก่อนมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดนะครับเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติมวยพักยกราคาสนามเปิดในเวทีทุกวันทุกช่องทุกเวที บริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยทุกมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดสนใจอยากเป็นสมาชิกก็แอดไลน์ที่ แอท พี วาย หนึ่งหนึ่งแปด แอท พี วาย หนึ่งหนึ่งแปด มีแอดนำหน้าด้วยมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ คู่ที่สามมวยไทยเจ็ดสีเป็นการเจอกันระหว่างมาวินสุดกีฬาห้วยต้มกับเพชรแสนชัยเอ็มยูเดนพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ มาวินนักมวยลำพูนซ้อมที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มอายุยี่สิบเจ็ดสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือดีครบเครื่องนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในสาดแข้งต่อยหมัดแรงวงในปั้มตีดีมีหมัดมีศอกเสริมนะครับ ช่วงนี้ฟอร์มสดเจ็ดไฟหลังชนะรวดล่าสุดก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนพลบุตรแอสสันปาตองที่ราชดำเนินต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์เมื่อวันที่สามสิงหาที่ผ่านมาก่อนนั้นก็ชนะคะแนนซาเวียกอนซาเลสที่ช่องเจ็ดแล้วก็ชนะน็อกยกสามเจียนเชิงพุ่มพันม่วงที่ราชดำเนินครับส่วนเพชรแสนชัยนะครับมาแทนมาแทนเจ้าเอ่อ มาแทนเจ้ายอดเสกสรรนะครับแต่ว่ารู้ตัวพอสมควรมวยสุราษฎร์ซ้อม เอฟ เอ กรุ๊ปอายุยี่สิบสี่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นมวยรูปร่างสูงยาวใหญ่นะครับประเภทมวยเข่าเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยหมัดคมศอกคมวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงได้เปรียบรูปร่างนะครับสูงยาวใหญ่กว่าแต่ก็จะเสียเปรียบในเรื่องของเวทน้ำหนักนะครับเพราะว่าหลังๆต่อยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เที่ยวนี้มาต่อยกลางวันต่อยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับอ่าก็คงจะบีบพอสมควรแต่ว่าสองไฟล่าสุดโชว์สวยนะครับชนะน็อกยกสองสิงห์อุบลวจักรวุฒิที่ราชดำเนินต่อยหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ชนะน็อกยกสิทธิ์จงอางศึกสอเทพิทักษ์ที่ราชดำเนินต่อยหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ คู่นี้ครับชอบไปที่มวยฟอร์มสดอย่างมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับหลากหลายกว่านะครับมีผ่อนหนักผ่อนเบาจะชนะเพชรแสนชัยเอ็มยูเดนไปได้ครับปิดท้ายกันที่คู่เอกสัปดาห์นี้เพชรสยามน้ำดื่ม ที ทู เอ Water เจอกันกับทางด้านของโปเยแอสสันปะตองในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์คู่นี้ต่างคนต่างสดนะครับ เพชรสยามนะครับนักมวยสุรินทร์ซ้อมจอพัทยากีฬาสยามอายุสิบเก้าสูงร้อยเจ็ดสิบเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีอาวุธมีทั้งวงนอกมีทั้งวงในนะครับแล้วแต่ว่าจะเจอคู่ต่อสู้แบบไหนดักเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงแม่นคมออกแข้งออกข้างสวยงามวงในปั้มตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงมีหมัดมีศอกเสริมสามไฟหลังชนะรวดนะครับก็ชนะสองพยัคฆ์ เจ พี Power ที่ช่องเจ็ดแล้วก็ชนะคะแนน ปานเทพสิทธิ์หนุ่มน้อยที่ที่โคราชนะครับแล้วก็ชนะคะแนนวันชัยน้อยพีเคสัญชัยมวยไทยยิมที่ช่องเจ็ดต่อยร้อยยี่สิบสองปอนด์ส่วนโปเยตัวนี้ก็กำลังสดเลยนะครับมวยเชียงใหม่สวสใต้อายุยี่สิบหกสูงร้อยหกสิบเจ็ดเป็นมวยจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงนะครับหมัดคมศอกคมเหลี่ยมตัวดีอาวุธหนักแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้ฟอร์มสดนะครับล่าสุดชนะคะแนนราชเดชเทียนมวยไทยที่ช่องเจ็ดร้อยยี่สิบสองปอนด์ ชนะคะแนนสิงห์ดำกาแฟโฟกัสที่ช่องเจ็ดแล้วก็ชนะคะแนนพยัคฆ์สุรินทร์ เจ พี Power ที่ลาดดำเนินนะครับสามไฟหลังยังไม่แพ้ใครทั้งคู่ผู้ชนะคู่นี้ผมมองไปที่โปเยแอสซันป่าตองนะครับเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์ดีกว่านะครับจะเอาชนะทางด้านของเพชรสยามจอพิริยากีฬาสยามไปได้ครับสองตัวชอบสองตัวคัดมวยไทยเจ็ดสีสัปดาห์นี้ตัวแรกชอบไปที่มาวินสูตรกีฬาห้วยต้มนะครับตัวที่สองชอบไปที่หนึ่งสยามสอเดชะพันธ์ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยขอบคุณครับ